สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมกระบะแคปสวยๆ แคปเปิดได้มือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆหนึ่งในพันนานๆจะได้เจอครับสภาพนี้ สมบูรณ์ทุกรายละเอียดครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ คันนี้สมบูรณ์สุดๆเลย รถสวยมากๆนะครับ กับ Chevrolet Colorado นะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ เกียร์ธรรมดา ยางใหม่ แม็กใหม่ เบิกมาให้เรียบร้อย สีเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆครับวันนี้ สวยจัดครับ สภาพสวยจริงๆ ใครที่กำลังหากระบะชอบเชฟนะครับ คันนี้เรียกว่าได้ราคาได้สภาพ นี่เลยครับ กับทรงสวยๆ สภาพนี้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เปิดราคาสดแบบเร้าใจไปเลยครับ ใครที่สนใจกำลังหากระบะแบบแคปเปิดได้นะครับ ปี สองพันสิบสาม ด้วยครับตัวนี้ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบถูกต้องภาษีไม่ขาดนะครับ ใครอยู่ใกล้ปทุมธานีไปเช็คชมได้เลยครับ บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง มีบริการจัดส่งนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ จองได้เลยครับ รับประกันว่าถึงบ้านท่านแน่นอน จองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมิน ผมจ่ายให้สองเท่าเลยครับ กับรถสวยๆคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จัดส่งทั่วไทย รถสวยรถคัดรถเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ถูกใจโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ โทรได้ไลน์ได้เลยครับรถสวยมากๆนะครับ ถ้าท่านกำลังหากระบะแคปนะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบสาม ใครที่ชอบเชฟโรเลตเข้าใจเชฟโรเลตนะครับ รับรองว่าคุ้มสุดๆนะครับ กับราคาและสภาพรวมถึงปีนะครับ คุ้มมากๆนะครับ คันนี้เป็นจอ Android นะครับ ภายในสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าท่านกำลังหากระบะนะครับ ฝากคันนี้ไว้เลยครับ กระบะแคปเปิดได้ Chevrolet Colorado นะครับ เครื่อง สองพันห้า เกียร์ธรรมดาดีเซลครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายนะครับ สำหรับ Chevrolet นะครับ ถ้าใครรู้จักและชอบนะครับ คุ้มแน่นอน ทนทาน ดูแลได้สบายครับ ถึงเชฟจะไม่อยู่ในเมืองไทยนะครับ แต่มีอู่แล้วก็มีอะไหล่แน่นอนนะครับ สังเกตได้นะครับ รถบรรทุกกระบะนี่รถรั้วทุกของหนักๆยังดูแลกันได้สบายเลยครับ และคันนี้ซื้อไปเป็นรถบ้านชิลๆเลยครับ ใช้ได้สบายๆกับสภาพงามๆ คัดและเช็คมาแล้วนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตามเต็นท์ไม่ได้เปิดราคานี้นะครับ เปิดประมาณ สองปลายๆหรือ สามแสน ต้นๆเลยนะครับ ฉะนั้นคันนี้สวย ยางใหม่แบกใหม่ เสิร์ฟมาให้เรียบร้อย ใครที่สนใจชอบกับราคาและสภาพ แอดมินบอกเลยว่าคุ้มจริงแน่นอนครับ คันนี้ รถสวยสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ จัดส่งมาให้เรียบร้อย รถสวยแบบนี้ถูกใจโทรเจรจาสอบถามไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ สวยสภาพนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับ งามๆเลยครับ มือเดียวป้ายแดง ไมล์หนึ่งแสนกิโลเมตร สภาพงามๆนะครับ สีสันสวยงามสีน้ำตาลหรือสีช็อกโกแลตนี่แหละครับที่เรียกกันนะครับ ภายในก็ระบบไฟฟ้ากระจกซ้ายขวา ปรับไฟฟ้า ไมล์แท้ หนึ่งแสน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ รถสวยพร้อมขับพร้อมขายมาชมมาเช็คดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมหากท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่ก็ถือเป็นเครดิตให้กับช่องได้เลยครับว่าได้รถแน่นอนคัดรถสวยเช็ครถดีอย่างมีคุณภาพนะครับ ลองเทียบเคียงราคากับที่อื่นดูก็ได้ครับว่าสภาพกับราคาที่ผมเปิดและนำเสนอมานี้ โก่งราคาหรือว่าราคาแรงเกินไปหรือเปล่านะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจที่สำคัญใครที่เข้าใจนะครับ รับรองว่าคุ้มสุดๆนะครับกับเชฟโรเลต ใครที่ชอบเชฟนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ จะใช้เชฟได้อย่างสบายใจและมีความสุขแน่นอนนะครับ และยิ่งเป็นกระบะใช้สบายครับเชฟชมเช็คดูได้นะครับคลองเจ็ดปทุมธานี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ อยู่ที่ไหนก็จัดส่งนะครับ รับรองว่าได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ น้องชายคนนี้ก็คัดรถสวยเช็ครถดีมาส่งให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชมอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องแบงค์นะครับ และใครที่สนใจนะครับ ก็ติดตามน้องไว้ได้เลยนะครับ มีรถมานำเสนออยู่บ่อยๆนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่รีบตัดสินใจนะครับ กับเชฟโรเลตเครื่อง สองพันห้า ดีเซล ใครที่ชอบความสวยงามชอบราคาชอบปี คันนี้จัดคุ้มแน่นอนครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ